กลัดนะคะ ตอนนี้ทำอาชีพเป็น makeup artist ค่ะ สาเหตุนะคะที่เข้ามาแก้ไขหน้าอกที่โรงพยาบาลยันฮีอะค่ะ เพราะว่าไปเสริมที่อื่นมาแล้วหน้าอกอะค่ะ มีขนาดไม่เท่ากันทำให้เราเนี่ยเวลาใส่เสื้อผ้าเนี่ยเรารู้สึกไม่มั่นใจค่ะ แล้วก็เวลามีคนทักเนี่ยรู้สึกเสีย self ที่ตัดสินใจเข้ามาแก้ที่โรงพยาบาลยันฮีนะคะ คือมีคุณแม่ค่ะช่างแต่งหน้าก็คือแนะนำเข้ามาค่ะว่าที่เนี่ยทำหน้าอกสวยคุณหมอใจดีค่ะ แล้วก็โรงพยาบาลเนี่ยได้มาตรฐานค่ะ ก็นอกจากจะมีรุ่นพี่บอกนะคะ ก็มีดูทางเพจโรงพยาบาลค่ะ แล้วก็มีเพจคุณหมอโดยเฉพาะเลยค่ะ รู้สึกว่าคุณหมอเนี่ยมีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะค่ะ ก็เลยไว้ใจแล้วก็เข้ามาปรึกษาที่นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ทำการแก้ไขหน้าอกนะคะ ครบ 1 เดือนแล้วค่ะทำกับคุณหมอกิติชัยค่ะ ตอนที่เขามาปรึกษาคุณหมอนะคะ คุณหมอบอกว่าหน้าอกเราเนี่ยถ้าเพิ่มขนาดขึ้นจะทำให้ได้ทรงมากขึ้นค่ะ แล้วก็ตัวขนาดที่ไม่เท่ากันอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวคุณหมอจะทำการปรับแก้ให้ค่ะ เนื่องจากว่ามันจะมีทางด้านโครงสร้างนิดนึงอะค่ะ ก็หลังจากที่เราได้แก้ไขหน้าอกไปนะคะ รู้สึกประทับใจมากค่ะ หน้าอกที่เรามีปัญหาเรื่องความไม่เท่ากันอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากเลย แล้วก็ทรงสวยได้รูปมากค่ะ ตอนนี้ใส่เสื้อผ้าก็มั่นใจมากขึ้นค่ะ รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ ทั้งในเรื่องของการบริการ แล้วก็การผ่าตัดนะคะ เป็นไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วก็โรงพยาบาลเนี่ยมีมาตรฐาน ก็มีบริการเกี่ยวกับ LGBT เนี่ยครอบคลุมหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับฮอร์โมน การปรึกษาจิตแพทย์ หรือแม้กระทั่งการปรับโครงหน้านะคะ แล้วก็การเปลี่ยนเสียงให้เหมือนผู้หญิงค่ะ และโดยเฉพาะการแปลงเพศนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวกลัดเองก็สนใจเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย สำหรับเพื่อนๆ LGBT คนไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาเปลี่ยนตัวเองนะคะ กลัดเองก็ขอแนะนำให้ยันฮีนะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของสาวๆทุกคนเลยค่ะ รับรองเลยค่ะว่าที่เนี่ยปลอดภัยได้มาตรฐาน แล้วก็สวยครบจบที่ยันฮีแน่นอนค่ะ